มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง ช.พัฒนา พร้อมยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง บ้านโนนศิลา หมู่ 7 ตำบลหนองนกทา ถึงบ้านอุดมศิลป์ หมู่ 1 ตำบลหนองสิม เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรไปมา และขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้โดยสะดวกมากยิ่งขึ้น ณ พื้นที่เป้าหมายการพัฒนา ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 เรืออากาศตรีวิชัย จันเตย สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ